สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆมาดูชุดโซลาร์เซลล์นะครับชุดอัปเกรดของผมนะครับตอนนี้ก็ได้อัปเกรดขึ้นมาแล้วนะครับจากชุดแรกนะครับที่ใช้เป็นอินเวอร์เตอร์แล้วก็ตัว MPPT นะครับแยกส่วนกันไปนะครับเป็นชุดเล็กๆนะครับเป็นชุดเริ่มต้นของผมนะครับวันนี้นะครับชุดใหม่นะครับก็ได้ทำการอัปเกรดขึ้นมานะครับก็เป็นตัวนี้เลยครับด้านหลังเลยนี่นะครับเพื่อนๆตัวนี้ก็เป็นไฮบริดอินเวอร์เตอร์นะครับของ Maxsky นะครับเพื่อนๆเป็นแบบหม้อแปลงเทอร์ลอยนะครับขนาด 3,000 วัตต์นะครับหรือว่า 3K นั่นเองนะครับผมตัวนี้ก็คือใช้แค่ตัวเดียวเลยนะครับไม่ต้องมีตัวชาร์จ แล้วก็อินเวอร์เตอร์แยกนะครับเพราะว่าตัวนี้ก็คือรวมอยู่ในนี้เลยนะครับผมมี MPPT ชาร์จนะครับ 80 แอมป์อยู่ในนี้นะครับแล้วก็อินเวอร์เตอร์แบบหม้อแปลงเทอร์ลอยนะครับเพื่อนๆตัวนี้เป็นแบบออฟกริดนะครับหน้าตาประมาณนี้นะครับขนาดตัวนี้จะใหญ่มากนะครับเพื่อนๆมาดูสเปคด้านข้างกันนะครับสเปคด้านข้างนะครับ3กิโลวัตต์นะครับผมค่า peak 9กิโลวัตต์นะครับ DC input นะครับ24โวลต์นะครับ AC input 220 โวลต์นะครับตัวอินเวอร์เตอร์แปลงไปเป็น 220 โวลต์นะครับ50 เฮิรตซ์นะครับ solar input ไม่เกิน 150 โวลต์นะครับ MPPT ชาร์จเริ่มทำงานที่ 30 ถึง 150 นะครับ 80 แอมป์นะครับเพื่อนๆ ครับเพื่อนๆตอนนี้ผมก็ทำการติดตั้งนะครับตัวอุปกรณ์ต่างๆเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวมาดูนะครับมาไล่วงจรกันนะครับเพื่อนๆมาไล่จากแบตเตอรี่ก่อนนะครับเพื่อนๆวิธีการต่อและก็ติดตั้งนะครับเมื่อติดตั้งเครื่องและอุปกรณ์เสร็จเรียบร้อยนะครับเราจะต้องต่อแบตเข้าก่อนนะครับผมอันนี้แบตเตอรี่ 24 โวลต์นะครับก็ต่อแดงบวกดำลบมาเข้ากับเบรกเกอร์ตัวนี้นะครับเป็นเบรกเกอร์ DC นะครับจากนั้นจากเบรกเกอร์นะครับก็เข้าอินเวอร์เตอร์เลยนะครับก็ขั้วบวกลบเหมือนกันนะครับแดงบวกดำลบตามนี้เลยนะครับเข้าไปรอไว้นะครับยังไม่ต้อง on นะครับแต่อันนี้ผม on ไปแล้วนะครับถ้าเป็นเพื่อนๆต่อก็คืออย่าเพิ่งเปิดนะครับจากนั้นนะครับก็มาต่อจากแผงนะครับเพื่อนๆมาดูแผงกันเลยนะครับสายจากแผงมานะครับลงมาเข้ากับตู้คอน sumer ตัวนี้นะครับลงมาแล้วนะครับก็มาต่อเข้าขั้วของตัวกันฟ้าผ่านะครับ DC บวก DC ลบนะครับแดงบวกดำลบเข้าไปเลยนะครับ จากนั้นก็ออก ground ลงไปเข้า bar ground นะครับแล้วก็ลง ground ไปเลยนะครับลงหลักดินไปนะครับจากตัวนี้นะครับจากตรงกันฟ้าผ่านะครับบวกลบก็มาเข้าตัวเบรกเกอร์นะครับเบรกเกอร์ตัวนี้จะเป็นเบรกเกอร์สำหรับแผงนะครับลงมาบวกลบนะครับอันนี้ก็แดงบวกตัวนี้ผมสีดำหมดนะครับผมก็เลยใช้น้ำเงินแทนนะครับตัวนี้ก็เป็นลบนะครับออกมานี่นะครับมาฝั่งนี้นะครับเพื่อนๆก็แดงบวกน้ำเงินลบตรงนี้นะครับไล่ไปนะครับเข้าตัวอินเวอร์เตอร์นะครับตรงฝั่งของแผงโซล่านะครับก็จะมีบอกอยู่นะครับใต้ตัวอินเวอร์เตอร์นะครับ solar in บวกลบนะครับเข้าตามขั้วได้เลยนะครับเรียบร้อยนะครับจากแผงนะครับทีนี้นะครับตัวไฟออกนำไปใช้นะครับ AC out นะครับผมตรงนี้คือ AC out นะครับก็ลายนะครับน้ำตาล neutral สีฟ้าสีน้ำเงินนี่นะครับ ground สีเขียวเหลืองนี่นะครับผมในส่วนของฝั่งนี้นะครับจะเป็น AC out นะครับผมไม่มีไฟฟ้านะครับไม่ได้ต่อเข้านะครับผมนะครับมาดูตรงนี้นะครับออกจากอินเวอร์เตอร์นะครับเพื่อนๆก็ลงไปยังตัวเบรกเกอร์นะครับส่วนสายกาวก็เข้า bar ground เลยนะครับส่วนลายนะครับก็มาเข้าเบรกเกอร์นะครับนี่ผมไล่มานะครับนี่สายลายสีน้ำตาลมาเข้า main breaker นะครับแล้วก็ นี่นะครับ neutral line นะครับเข้ามาเสร็จออกมาเข้าชิโน timer นะครับไลน์นะครับผมแล้วก็ neutral นะครับเข้ามาผ่านชิโน timer เพื่อป้องกันไฟตกไฟเกินนะครับจากนั้นก็ออกจากชิโน timer นะครับสาย neutral เข้าไปเข้า bar neutral ได้เลยนะครับเพื่อนๆส่วนสายไลน์นะครับก็มาเข้าเบเกอร์ลูกย่อยอีกตัวหนึ่งนะครับที่จะต่อไปใช้งานนะครับผมตรงนี้เบเกอร์ลูกย่อยตัวนี้ผมก็จะต่อไปยังปลั๊กตรงนี้นะครับเป็นปลั๊ก AC หรือว่าปลั๊กไฟบ้านของเรานั่นเองนะครับไว้ต่อใช้งานนะครับแค่นี้เองนะครับเพื่อนๆสำหรับการต่อระบบนะครับตัวอินเวอร์เตอร์นะครับทีนี้ก็ตรงนี้ตัดออกไปแล้วนะครับไม่ได้ใช้นะครับเอาเก็บไว้เป็นอะไรหรือว่าไว้ใช้ยามฉุกเฉินสำรองนะครับตัวนี้ตัวใหญ่มากนะครับเพื่อนๆน้ำหนักน่าจะประมาณ 30 กิโลกรัมได้นะครับเป็นแบบหม้อแปลงเทอรอยนะครับของตัวหน้าจอแสดงผลกันนะครับแล้วก็จะมีปุ่มนะครับผมอันนี้ก็เปิดปิดนะครับผมอันนี้ก็ปุ่ม enter นะครับแล้วก็ปุ่มเมนูนะครับเวลาเราจะเข้าเมนูเราก็กดค้างไว้นะครับอันนี้ก็ปุ่มเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับแล้วก็ปุ่มออกนะครับ ESC นะครับผมมาดูหน้าจอกันนะครับตอนนี้ดูมีอะไรบ้างนะครับตรงนี้ผมไม่ได้ต่อไฟบ้านนะครับหรือว่าไม่ได้ต่อไฟฟ้านะครับของการไฟฟ้านะครับก็จะไม่มีไฟเข้ามานะครับก็จะมีแค่แผงนะครับ114 โวลต์ตัวนี้ผม3แผงนะครับ340 วัตต์3แผงนะครับก็ต่ออนุกรมกันมานะครับก็จะได้ประมาณโวลต์ประมาณนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นแบตเตอรี่ตอนนี้แบตเตอรี่ของผมเต็มแล้วนะครับเพื่อนๆ28 โวลต์แล้วนะครับตอนนี้ก็อันนี้เป็นอินเวอร์เตอร์ทำงานอยู่นะครับแปลงไฟออกไปเป็น220 โวลต์นะครับมาดูนะครับตรงนี้ตัวนี้ไม่มีนะครับเพราะว่าไม่ได้ต่อเข้านะครับ AC input PB นะครับนี่นะครับแผงอนุกรมกันมา3แผงนะครับโวลต์ก็ประมาณนี้แอมป์ก็ได้ประมาณนี้นะครับตรงนี้นะครับก็จะเป็นวัตต์ที่ผลิตได้วันนี้นะครับกำลังวัตต์ตัวนี้แผงผลิตได้ประมาณ 1,781 วัตต์อันนี้สูงสุดที่แผงผลิตได้นะครับช่วงประมาณเที่ยงเที่ยงนะครับช่วงเที่ยงนะครับได้428 วัตต์นะครับผมแบต 100% แล้วนะครับ28 โวลต์ 100% นะครับเมนูค้างไว้นะครับก็จะขึ้นมาอันแรกตรงนี้ก็จะเป็นภาษานะครับเลื่อนมาก็จะเป็นกด enter เข้าไปนะครับก็จะเป็นว่าเราจะเลือกใช้อะไรเป็นหลักนะครับในส่วนนี้ของผมก็เลือกใช้แบตเตอรี่เป็นหลักนะครับเพราะว่าไม่มีไฟจากการไฟฟ้านะครับก็เลือกใช้แบตเป็นหลักแล้วก็กด enter นะครับผมโอเคนะครับผมเคลียร์ออกเรามาดูเมนูต่อไปที่เราใช้นะครับบ่อยๆก็จะเป็นเมนูตัวนี้เป็นโวลต์นะครับเลือกแบตเตอรี่นะครับชนิดของแบตเตอรี่นะครับจะมีอยู่4ชนิดนะครับของผมใช้ลิเธียมผมก็จะเลือกตัวนี้นะครับแล้วครับตัวนี้สามารถรองรับ power แผงได้ประมาณ 2,000 กว่าๆนิดๆนะครับ 2,000 นิดๆนะครับผมก็แนะนำว่าถ้าเกิดเพื่อนๆจะติดนะครับก็สัก 550 วัตต์สัก 4 แผงนะครับก็กำลังดีนะครับผมแบตสัก 200 แอมป์นะครับ24 โวลต์เนี่ยนะครับตอนนี้ของผมมีแค่แบตลูกเดียวนะครับ100 แอมป์นะครับเดี๋ยวผมจะเพิ่มนะครับผมก็จะเอาไว้ใช้กับแอร์แล้วก็พวกตู้เย็นนะครับเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆนะหุงข้าวซักผ้าเตารีดนะครับผมได้นะครับหลักๆตอนนี้ผมก็จะใช้พวกพัดลมไอเย็นแล้วก็พัดลมธรรมดานะครับผมแล้วก็มีชาร์จแบตเตอรี่พวกอุปกรณ์ไร้สายเครื่องมือไร้สายต่างๆนะครับเพื่อนๆซักผ้านะครับผมใช้งานได้นะครับผมตัวนี้ก็ประหยัดพื้นที่ด้วยนะครับไม่ต้องไปหลายตัวนะครับมีตัวเดียวแล้วก็ตู้คอน sumer 1ตัวนะครับเบเกอร์แบตเตอรี่นะครับแล้วก็ต่อปลั๊กออกมาใช้นะครับอนาคตก็อาจจะเดินสายไฟไปนะครับใช้งานตามจุดต่างๆได้นะครับผมครับสำหรับราคาค่าตัวไฮบริดอินเวอร์เตอร์ของ Maxsky ตัวนี้นะครับตัว 3K 3,000 วัตต์นะครับ 24 โวลต์นะครับผมได้มานะครับในช่วงโปรโมชั่นนะครับอยู่ประมาณ 14,000 นะครับเพื่อนๆหากเพื่อนๆสนใจนะครับก็เดี๋ยวไปดูในพิกัดที่ผมแนบไว้ในรายละเอียดหรือว่าในคอมเมนต์ได้เลยนะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามพร้อมกับรูปกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ